สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมาพูดถึงความในใจในการที่ลิเวอร์พูล กลับมาได้แชมป์ ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบ สามสิบ ปี ครับ เริ่มต้นจาก สมัยครั้งสุดท้ายที่ได้แชมป์ ก็คือปี แปดเก้าเก้าศูนย์ ซึ่งตอนนั้นผมยังเรียนอยู่แค่ม หนึ่งนะครับ สมัยนั้น ก็ติดตามข่าวได้แค่จากรายการเจาะสนามของพี่ยอโย่ง เอกชัยนพจินดานะครับ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว และหนังสือสตาร์ซ็อกเกอร์ รายสัปดาห์เท่านั้นครับ ซึ่ง ตอนนั้นก็ยังเด็กมากด้วยครับ ก็ยังไม่ค่อยมีแบบ ความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมเท่าไหร่นะครับ เพราะเพิ่งเริ่มต้นเชียร์ฟุตบอลใหม่ๆ พอหลังจากนั้น ฤดูกาล เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ก็เริ่มต้นได้ดีนะครับ ชนะรวด สิบ นัด นำเป็นจ่าฝูงอยู่ แต่จู่ๆเคนนี่ ดัลกลิชก็ประกาศลาออก ซึ่งเป็นข่าวที่ช็อกมากนะครับในตอนนั้นและแต่งตั้งแกมซูเนตเข้ามาทำทีมต่อ ช่วงแรกๆก็ให้ลอนนี่มอร์แลนด์รักษาการแทนก่อนนะครับ ซึ่งผลงานของทีมก็ตกลง และฤดูกาลนั้นก็ เป็นได้แค่ รองแชมป์ อาร์เซนอลแซงได้แชมป์ไปนะครับ และหลังจาก ฤดูกาลนี้ก็แล้ว ก็แต่งตั้งแกมซูเนตเข้ามา ซึ่ง พอเข้ามาก็เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเยอะมาก ซึ่งจริงๆผมรู้สึกว่ามันเร็วไปน่าจะใช้ชุดเก่าต่อไปอีกสักนิดนึง ซึ่งทำให้ผลงานของทีมตกลงเร็วมาก ถ้าหากใช้ผู้เล่นชุดเก่าต่อไปอีกสักฤดูกาลหนึ่งอะไรอย่างนี้ ผลงานน่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่มันก็ไอ้นี่ พอฤดูกาลเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองนี่จะเป็นดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลสุดท้าย ลีดยูไนเต็ดได้แชมป์ และพอปี เก้าสองเก้าสาม ก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกปีแรก ซึ่งปีนั้นแมนยูไนเต็ดได้แชมป์นะครับ ซึ่ง หลังจากนี้ลิเวอร์พูลผลงานไม่ดีเลยนะครับ ได้แต่ ห่อเหี่ยวใจ <laughs> คือก็ตามเชียร์อยู่ตลอดครับ แต่ว่ามันรู้สึกว่า ไม่ค่อย สมหวังกับผลการแข่งขันเท่าไหร่ เป็นเวลา หลายสิบปีครับ พอผู้จัดการทีมคนต่อมาก็จะเป็น รอยอีแวน ซึ่งครั้งตอนที่แต่งตั้งเนี่ย มีความรู้สึกว่า เราน่าจะมีโอกาสกลับมาได้แชมป์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเป็นการแต่งตั้ง คนใน backroom staff กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เฉียด มีโอกาสครับ รอยอีแวนก็เกือบทำสำเร็จ แต่ว่า ก็ยัง ไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่ครับ ต่อมาก็จะเป็นผู้จัดการทีมเชราร์ด อูริเย่ ซึ่งอูริเย่นี่ก็ ในลีกก็ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอ แต่ว่าทำทีมได้แชมป์บอลถ้วยสามแชมป์ก็คือ ยูฟ่าคัพในสมัยนั้น ซึ่งคือยูโรปาลีกในปัจจุบัน และแชมป์ เอฟ เอ คัพและแชมป์ลีกคัพ หลังจากอูริเย่แล้วก็จะเป็น ลาฟาเบนิเตส ซึ่งตอนแต่งตั้งลาฟานี่ก็รู้สึกมีความหวังนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า ลาฟาเนี่ยทำทีมบาเลนเซียในสเปน สามารถคว้าแชมป์ลีก เหนือบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดได้ แต่ในลีกก็ยังผลงานไม่ค่อยดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ในถ้วยยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ปีแรกปี สองพันห้า นั้นลาฟาสามารถพาทีมไปคว้าแชมป์ได้นะครับ และพอปี สองพันหก ต่อมาก็ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ แต่ในลีกก็ยังผลงานไม่ดีเหมือนเดิม และปีที่ใกล้เคียง สุดๆก็มาก็คือปี สองพันแปด สองพันเก้า ของลาฟาที่เกือบได้จริงๆ แต่ก็ยัง พลาดไปนิดนึงเสมอมากไปนิดนึงนะครับ ก็แพ้แมนยูไปสี่แต้ม และเมื่อปี สองพันสิบ เป็นปีที่ รู้สึก กลัว มาก เพราะว่าลิเวอร์พูลมีปัญหาการเงินจาก ทอมฮิกและจอร์จจิลเลต ที่เข้ามา หาประโยชน์ จากทีม ซึ่งเกือบโดนล้มละลายนะครับ ตอนนั้นก็กลัวมากเลยว่าจะโดนปรับตกชั้นหรือเปล่า หรือว่าตัดแต้ม ต่างๆนานา แต่ในที่สุดก็รอดมาได้นะครับด้วย เอฟ เอส จี กลุ่มของจอห์นเฮนรี่นะครับ ก็สามารถมาซื้อสโมสรต่อได้ และช่วยให้รอดพ้นจากการถูกแบงก์ ยึดได้นะครับ ซึ่งช่วงแรกๆก็ผลงานก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ และก็จะมีผู้จัดการทีมต่อจาก ราฟาเบนิเตส ก็คือ น่าจะเป็นรอยฮอดสันนะครับถ้าจำไม่ผิด รอยฮอดสันนี่ก็ผลงานไม่ดีพอผลงานไม่ดี อยู่ได้ประมาณครึ่งฤดูกาลก็โดนปลด และ เคนนี่ ดัลกิชก็กลับมาคุมทีมชั่วคราวอีกครั้งนึงนะครับ ต่อ และคุมเต็มหนึ่งฤดูกาล ถัดมาแต่ผลงานก็ไม่ค่อยดีเหมือนเดิม จน ในที่สุดก็ แต่งตั้งเบรนแดน ร็อดเจอร์เข้ามา แล้วก็ ครั้งนี้เบรนแดน ร็อดเจอร์ก็สามารถ ทำได้เฉียดอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบสาม สิบสี่ นะครับ ซึ่งก็ลุ้น เบียดกับแมนซิตี้มาแต่ก็ มาพลาดอีกจนได้โดนแมนซิตี้แซงไป สองแต้ม ซึ่งก็น่าเสียดายมากครับสำหรับปีนี้ ปีถัดมาผลงานทีมก็ตกลงเพราะว่าทีมเสียหลุยส์ ซัวเรสไปนะครับ เนี่ยซึ่ง มันจะเป็นอย่างนี้มาตลอดก็คือ ลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมา ก่อนที่จะถึงปี สองพันสิบห้า ที่เจอร์เกนคล็อปเข้ามานะครับ ก็คือ ทีมจะไม่สมดุลทุก ทุกพื้นที่ถ้ากองหน้าดีกองกลางดี กองหลังก็จะไม่ดีผู้รักษาประตูก็ไม่ค่อยดี ซึ่งทำให้ผลงานไม่สม่ำเสมอนะครับหรือ ฤดูกาลไหนกองหลังดี หลังเหนียวแน่นเสียประตูยากแต่กองกลางกับกองหน้าก็ไม่ค่อยดี ซึ่งก็ทำให้ทีมไม่ค่อยชนะอีก หนักไปทางเสมอเยอะครับ จนในที่สุดปี สองพันสิบห้า เจอร์เก้นคล็อป ได้รับการแต่งตั้งเข้ามาซึ่งก็ ทำให้รู้สึกมีความหวังอีกครั้งหนึ่ง เพราะที่ผ่านมานั้น โดนล้อมาตลอดเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลคือช่วงหลังๆเนี่ยทีมที่เป็นจ่าฝูงในช่วงวันคริสต์มาสส่วนใหญ่จะจบฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์แต่มีอยู่ทีมเดียวก็คือลิเวอร์พูล ที่ นำช่วงคริสต์มาสมา หลายครั้งแล้วครับ ประมาณ สามหรือสี่ครั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็พลาดแชมป์ตลอด ซึ่งมันเหมือนกับเป็นอาถรรพ์ซึ่งทำให้รู้สึกหวั่นใจมาก พอจนเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาช่วง ฤดูกาลแรกกับฤดูกาลที่สองก็ยังไม่ค่อย ผลงานยังไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ จนมาเมื่อปี สองพัน สิบแปด สิบเก้า ครับ ที่ได้ลุ้นแชมป์สุดๆ แต่ก็ เฉียดไปอีกครั้งหนึ่ง แพ้แมนซิตี้หนึ่งแต้ม ซึ่งมันน่าเสียดายมากๆเลยครับ แต่ว่าปีนี้ได้รางวัลปลอบใจเป็น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ซึ่ง มันก็ นำลิเวอร์พูลก็นำช่วงคริสต์มาสอีก สุดท้ายก็โดนปาดหน้าคว้าแชมป์ไปอีก ซึ่งมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า โอ้ แบบ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ว่าโอ้มันตกลงนี่ เราจะมีโอกาสได้เห็นลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ลีกอีกไหมในเมื่อมัน ใกล้มากๆแล้วมันก็จะต้องมีเหตุตลอด จนเมื่อปี มาฤดูกาลนี้ สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ก็เริ่มต้นฤดูกาลได้ดีมากๆเลยครับ เป็นการเก็บชัยชนะ มาได้เรื่อยๆ บางนัดก็คือ ได้ชัยชนะในช่วงท้ายเกม และบางนัดก็คือโดนนำจนเกือบแพ้ แต่ก็สามารถมาตีเสมอและแซงชนะท้ายเกมได้ ซึ่ง ปีนี้รู้สึกว่ามั่นใจมากๆเลยครับว่า ไม่พลาดแชมป์แน่ แต่ว่าในที่สุดก็มีเรื่องให้ หวาดหวั่นใจอีกจนได้ครับ เมื่อโควิด สิบเก้า มันระบาด ซึ่งพอแล้วต้องทำให้ลีก หยุดพักแข่งขันไป ในตอนนั้นก็สับสนมากข่าวก็ออกมาทั้งมากมายว่าฤดูกาลนี้จะเป็นโมฆะอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ แรกๆก็หวั่นใจเหมือนกันครับว่าโอ้ยอะไรกันเนี่ย ฤดูกาลนี้ ฟอร์มสุดยอดขนาดนี้แล้ว จะยังไม่ได้แชมป์อีกเหรอ ไหนก่อนโควิดก็จะมีเรื่องเอ่อสงครามโลกครั้งที่สามอีกเพราะสหรัฐทะเลาะกับจีน ผมก็นึกในใจอยู่ว่าโอ้มันอะไรกันนะกันหนาเนาะ นะครับ แต่ในที่สุดก็ ผ่านมาได้นะครับ เมื่อฟุตบอลสามารถกลับมาแข่งขันได้อีกครั้งหนึ่ง และ ก็คือ นัดแรกก็กลับมาด้วยการเสมอ นัดที่สองสามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ และแมนซิตี้ไปแพ้เชลซีนะครับ ทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการครับ ซึ่งดีใจมากๆ เพราะว่า โอ้ในที่สุดอาถรรพ์มันก็สิ้นสุดสักที ปีนี้ก็ทีมเราก็นำช่วงคริสต์มาสอีกครับ แต่สุดท้ายก็เป็นแชมป์จนได้ครับ ซึ่ง รู้สึกโล่งอกและดีใจมากๆเพราะว่าต่อไปนี้ เพื่อนๆจะไม่สามารถแซวได้แล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนนั้น ก็มักจะชอบแซวว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ว่าว แซวเจอราร์ดลื่นบ้าง แซวว่า เอ่อเป็นนำช่วงคริสต์มาสแล้วก็ไม่เคยได้แชมป์อยู่ทีมเดียว แล้วก็ ว่าแล้วอ้างว่าลิเวอร์พูลยังไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งจริงๆแล้วลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกของประเทศอังกฤษมาสิบแปดสมัยก็น้อยกว่าแมนยูแค่สองสมัยหลังจากที่โดนแมนยูแซงไปนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย มัน ไม่มี ช่องทางที่จะทำให้เขาแซวเราได้แบบเต็มปากเต็มคำแล้วครับเพราะว่า เราก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วและเป็นแชมป์ลีกสมัยที่สิบเก้า ก็รอติดตามชมฤดูกาลหน้าต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นความในใจเล็กๆน้อยๆของ เดอะค๊อป คนหนึ่งนะครับ ที่ผมติดตามมาตั้งแต่เด็กคือครั้งแรกที่ได้ ได้ชม จากรายการเจาะสนามของพี่ยอโย่งนะครับก็รู้สึกแบบ ชอบทีมนี้โดยที่ไม่มีเหตุผลเลยครับคือแบบพอเห็นปุ๊บว่าเออรู้สึกถูกชะตาและอยากติดตามเชียร์ทีมนี้ ช่วงที่ผ่านมาถึงแม้จะผลงาน ไม่ดีอย่างไร ก็ เปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมอื่นไม่ได้จริงๆนะครับก็เคยเคย มีความคิดในช่วงที่แมนยูได้แชมป์ตลอดว่า อืมเราจะลองเปลี่ยนไปเชียร์แมนยูดูบ้างดีไหม แต่มันไม่ได้ความรู้สึกครับเพราะว่า คือ ถึงว่าเชียร์เสร็จแล้วดู ดูแมนยูแข่งว่าแมนยูชนะก็ไม่ได้แบบรู้สึกมีความรู้สึกอะไรร่วมเลย แต่ถ้าเป็นลิเวอร์พูลมันจะแบบรู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆนะครับในวันนั้น เช้าขึ้นมาถ้าฟังผลแล้วว่าลิเวอร์พูลชนะเนี่ย มันจะรู้สึกแบบวันนี้มันรู้สึกสดใสครับแต่ถ้าเกิดว่า แพ้หรือเสมอนี่ก็จะรู้สึกแบบนี่นิดนึงก่อยๆนิดนึงเงี้ยครับ ซึ่งก็เนี่ยนี่คือเห็นว่า หงแดงมันอยู่ในสายเลือดครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ